สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ไบเทคบางนามี งานอยู่ 3 วันนะครับ 25 26 แล้วก็ 27 ซึ่งในงานมีการนำรถแทรกเตอร์ ยี่ห้อ Lamborghini นะครับ ซึ่งประเดิมคลิปแรกโดยเสียงสตาร์ทของ รถสปอร์ตส่วนในภาพก็จะเป็นแทรกเตอร์ ที่เมืองนอก รุ่นใหญ่ นะขนาด100 กว่าแรง ให้เพื่อนๆได้ชมรูปโฉมกันนะครับ เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับที่แบรนด์ Lamborghini สำหรับ รถแทรกเตอร์ได้มีการนำรถมาโชว์ในงานนี้ ไม่แน่ใจว่า ค่ายอื่นๆนะฮะ ที่เป็นแทรกเตอร์ด้วยกัน จะมีหนาวมีร้อนหรือเปล่า ตัวที่มีมาโชว์ในงานนี้เป็นขนาด 80 แรงม้าราคา ที่เปิดมาคร่าวๆอยู่ที่ 900,000 ต้นๆนะครับ รูปโฉมไม่ใช่ตามที่ผมได้นำเสนออันนี้นะครับ รูปโฉมก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ซึ่งทีมงานส่งมาให้ มาชมกันนะครับ ก็ต้องลองดูกันต่อไปในอนาคตนะครับว่าทาง Lamborghini แบรนด์รถสปอร์ตหรู จะมาทำตลาดในส่วนของรถฟาร์มแทรกเตอร์ ให้กับทางเกษตรกรในเมืองไทยนั้น จะเติบโตแข่งกับแบรนด์อื่นๆที่มีอยู่แล้วในเมืองไทยได้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ